สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องเฮาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องออกไปนาป้านุ้ยซะก่อน เอ้า กระแจอยู่ไสบาดนี่ แจรถก็เหี่ยพี่น้อง สิได้ไปอยู่บ่เนี่ยนี่ เอ้า คือบ่เห็น ป้านุ้ยดำนาเลยได้พี่น้อง ป้านุ้ยก็ได้ คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องออกไปนาป้านุ้ยเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นดำนาพี่น้อง ว่าเพิ่นดำได้จักมื้อแล้ว ว่าได้หน่อยได้หลายปานใด สงสัยดำมื้อวานแหละพร้อมกันแหละกับเฮา ไผก็บ่ได้โทรหาไผ <laughs> ป้านุ้ยก็บ่ได้โทรมาหาน้อง น้องก็บ่ได้โทรหาป้านุ้ย <laughs> ไผก็วนนำเวียกอยู่ดอกเอ้ย บ่ได้ติดต่อหากันเลย ไป ออกไปเบิ่งนำเพิ่น มื้อนี้เฮาบ่ได้ดำไฮ่ดำนาพี่น้องมื้อนี้ เนื่องจากว่าวันศีลเนาะ ก็เลยบ่ได้ดำมื้อนี้ พักผ่อน บ่ได้เฮ็ดเวียก บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะ ไปพี่น้อง ไปนาป้านุ้ยไป บรรยากาศมื้อนี้ก็สิมืดแหน่จักหน่อยพี่น้อง มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แต่ว่าบ่ตก ฝนก็ได้ ครึ้มฟ้าเข้าหน้าฝนซื่อๆ หากบ่ตก ฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย อ้าย ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ ดูดน้ำออกเสียงกรุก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 อยู่ อ้าว แม่ลูกอ่อน
สวัสดีป้าลุง
หำน้อยเด้อสะ
อยู่นำประตู ประตูข่อย
ปาดโธ่ น้ำกินมาจัก
ใส่น้อย
สูบน้ำดำนาว่าซั่น ป้านุ้ย หลานสาวกับหลานเขยมาซอย พุ้น ไฮ่นาเพิ่นก็ใหญ่เติบเลย เพราะว่าเป็นนาฮาบได้นาป้านุ้ยเนี่ย ไฮ่หนองแต่เก่าก็เป็นไฮ่ฮาบ ก็เพิ่นได้เบิกใหม่เนาะ รถปู่เพิ่นแหละ ปู่เพิ่นมีรถแทรกเตอร์มาเบิกให้ รถปู่รถย่าเพิ่นมาเบิกให้ ปาดเถอะ แปนเอิดเติดเลย เฮาน่ะบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้ว มื้อนี้บ่ได้ดำไฮ่ดำนาแหละ ได้หยุดพักซะก่อนแหละ วันศีลใหญ่ เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำหนองก็ยังหลายเติบอยู่เด้เนาะเอื้อย สบายดี
สบายดีพี่น้องที่มามัดกา <laughs> สบายดี สบายดี <laughs> มาดำนาเด้อ นาใส่ป้านุ้ยเด้อ
ป้านุ้ยลงมือเลยได้พี่น้อง
ลงมือวานนี้
ฮะ ลงวานนี่
วานนี้ครับ
ก็พร้อมกันแล้วกับนาเฮากันแล้วนะ แต่ว่า
บ่ได้โทรหากันเลย
นั่น เอื้อยกับน้องบ่ได้ติดต่อกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็ช่วงหลังๆ เฮาก็มีแต่เมือซอยอยู่โนนสูงเนาะ ป้านุ้ยก็สิคิดว่าน้องไอ้เมือดำพุ้นแหละคิดว่านะ
เออ คิดว่าแน่นอนแล้ว
เฮาก็คิดว่าเพิ่นบ่ทันได้ดำคือกัน
เออ
นี่ใดแล้วบ่ได้โทรหากันเนาะ ไผก็
ใช่
ยุ่งยาก โอ้ มืดฝนมาเลย บ่ได้ดูดดอกน้ำนะ
สาธุ
นี่มืดมาแล้ว มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกอยู่เนาะว่าวันที่ 25 26 เด้อว่าซั่น ฝนจังสิมา
สาธุเด้อพี่น้องเอ้ย มาตามเพิ่นเว้าแล้วแม่ ของมีของหม้อยอยู่
หลานเขยบ่ขาดไถให้
หลานเขยหำ
บ่แล้วเพิ่นว่าวานนี่ คันแม่นมีก้านะคือสิแล้วเว้ย
เออ
ได้จักร้อยซะมื้อน่ะลก มื้อนั้นน่ะ
ได้ก้าบ่พอร้อยหำเอ้ย
บ่พอร้อยซ้ำ
เออ
เอา
ได้จัก 10 ว่าแม่หมอ 50 60
เออ มันก็ให้ใหญ่เนาะ 50-60 มัด เพิ่นว่า ได้ 50-60 มัด ก็บ่แล้วคือว่าแหละ ไถแล้วบ่ฮูดไข่จี้นะ
ยังได้หำ
ป้า เฮิงบ่ได้เขาสิไถ
จังหวะนี่แหละ อันเพิ่นราคาสิยาวก่อนว่าซั่น
แอนจี้มาเฮ็ด มาซอยป้านุ้ย เพราะว่านางก็บ่มีรถไถเด้ ก็ต้องได้อาศัยป้านุ้ย อาศัยรถไถป้านุ้ย
ใช้กันพี่น้องเอ้ย
ป้านุ้ยก็บ่มีผู้คาดผู้ไถให้ ก็ต้องได้ใช้อันหลานสาวกับหลานเขย
ได้โอกาส
เออ น้ำพึ่งเฮือ เสือพึ่งป่าพี่น้องเอ้ย แอนจี้ก็บ่ทันมีรถเนาะ บ่ทันมีรถไถ เขาเจ้าก็ได้ เลยได้มาเฮ็ดนำป้านุ้ย เฮ็ดซอยป้านุ้ย ปีแล้วนี่ก็เฮ็ดซอยละบ่าวปีแล้วนะ ปีนี้ก็มาซอยป้านุ้ยแล้วบัดนี้
กันซอยกัน
ดำซ้ำนี่ละเอื้อย อย่าไปดำถี่หลาย ถี่หลายบ่แม่นหยังดอก นั่นแล้ว
เนาะ
เออ แนวนั้นนะพี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่องนะ บ่แม่นแนวอื่นแนวใดดอก นั่นแล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คันข้าวงามอะ มันสิงำโพดเด้ มันสิเป็นข้าวไอ้ คือข้าวอยู่ในฮ่มอะนะ ข้าวเม็ดลีบนะ ข้าวลีบหลาย ยาวเนาะ กล้าเจ้าเนาะ คือว่ายาว
ตัวยาวตัวสั้นคือกันนะคะ
มันสิเฮาก็พอดีแล้ว พายกกเลี้ยงวานนี่นะ
เบิดบ่ของกันเนาะ
ยังบ่ทันเบิด บ่ได้ดำมื้อนี้ มื้ออื่นซ้ำสิยุ่งแล้ว คอยดำไปแล้ว
ดำไปทำ
เพิ่นก็ได้ป้าหมูมาซอย ป้าหมูเฮือนใกล้กันแหละ บ้านสองหลังสามหลังเพิ่นนี่แหละ แล้วดำแล้วสาบ่ เอ้ย โมจะดำแล้ว ดำจักมื้อแล้ว เออ สี่คน โห ไคแหละบ้านเฮานะ แม่ดำนำแน่ตอนเช้านะ สวยๆ แล้วบอกเพิ่นขึ้น แม่ คันเจ็บหลังเจ็บแอวแล้วขึ้นได้วะ อย่าดำได้ มันแดดจักหน่อย ย่านเจ้าเป็นวิงเป็นเวียน เพิ่นก็ขึ้น บัดตอนแลงลงมาซอยอีก ย่านลูกบ่แล้ว ลาวก็ได้ ตอนแลงช่วงซุมเฮาอยากขึ้นแล้วล่ะ ก็ลงมาดำซอย คันไม้คันมือแล้วเพิ่นก็ได้ อดบ่ได้เนาะพี่น้อง คนเคยเฮ็ดนี่แหละ บอกว่าให้ลงก็อยากลง
ลูกบ่หลายคน
ลูกผัดบ่หลายคนเฮ็ด อยากซอยลูกเพิ่นว่า
อยู่ดีมีแฮงก็ซอยได้ก็ซอย
เอาซอยว่าคะแนนอย่าอันนั้นได้ว่ะ อย่าเฮิงหลาย อย่าเจ็บหลังปวดแอวว่ะ
ซ้ำหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอแล้วพออัน บ่อัน อันนั้น เออ เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ เหนื่อยละ สาวไร่สาวนาเฮาพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
มื้อวานก็ว่าสิตกก็บ่มา
ไฮ่นี่ก็ดูดขึ้นอยู่บ่เอ้ยนี่ ไฮ่นี่ก็ดูดขึ้นมาใส่แถวโน้นมาเนี่ย
ดูดได้หำ
เออ
จังว่ามันคาบตะวานน่ะจังว่า อันผงอันนั้นพอดีเป็นตุ่มพอดีอันนั้นนะ เอามือ
พอดีแล้ว ฝนก็ได้เนาะพี่น้อง
แบบเนี้ยมันบักหินแห่เลยค่อยปัก
เออ บักหินแห่ได้นี่ นาป้านุ้ยสิเป็นบักหินแห่ ดินดากพี่น้องเอ้ย ดินแดก ดินดากผสมหินแห่ งัวไปแถวข้างสวนจี
งัวอันน่ะ สลุด
เออ เขาบ่ทันดำบ่
ยัง เขาก็ได้ถ้าน้ำนะครับเอ้ย
ไผกันเนาะ
แล้วนะ เออ ยาวคักเด้จ้ะ
ยาวแล้วเขาเจ้าได้ก่อน
คักแล้ว
ลุงนุ้ยน่ะเอาหลานบ่
เอาหลาน
เป็นพ่อลูกอ่อนลุงนุ้ยนะพี่น้อง <laughs> พ่อลูกอ่อนเอาหลานอยู่พุ่น อยู่ตูบพุ่น
โดดหลานแล้ว
ดำนาเจ้าของว่านี่ โอ้ย ปวดแข้งปวดขาเอ้ย
เพราะว่าเลย
ปวดหลัง เพราะว่าอัน เฮาเมือผู้เฮาบ่ค่อยได้ดำปานใดเด้ ดำอยู่ก็แบบว่าเล็กๆน้อยๆนะ ส่วนหลายก็มีแต่คาดกับไถ แต่กระดูดน้ำ เมื่อยอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ก้มเด้ บัดมื้อวานนี่ ห้วย มายาวหมดมื้อหมดเว็น กินข้าวก็กินอยู่เถียง บ่ได้ขึ้นเลย ห้วยเจ้า มันเมือนอนโลด ฮอดบ่ฮู้เมือทีบ ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอวพี่น้องเอ้ย โอ้ย
แต่ถ้าปวดวะ
อ่ะ เฮาก็บ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ เมือพุ้นเฮาก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮาก็ดำแบบ บางเทื่อก็มัดสองมัดสามมัด แต่กี้เฮาก็ได้ เฮาก็ไปเฮ็ดแนวใหม่ เดี๋ยวไปไถไปคาดเปลี่ยนเคยหลาเลยเด้ เฮาบ่ได้ดำตลอดนะ อ่ะ จักหน่อยก็ไปดูดน้ำดูดใน หว่านผูกหว่านปุ๋ยซอยเพิ่น บาดวานนี่ ห้วยเจ้า ก้มหมดมื้อเบิดเว็น โอ้ย ว่ะ มันยังใหม่แน่บ่จักแหละเนาะ เออ มันบ่ทันใน บ่ทันลึง บัดมื้อสองมื้อสามมื้อสี่ไปแล้วก็ เออ ก็สิเข้าท่าอยู่ดอก ก็สิบ่ค่อยปวดหลังปวดแอวปานใด ไปเบิ่งหลานน้อยพี่น้องทางนั้น หลานน้อย หลานน้อย นุ่ยๆ กล้วยหลานน้อย น้ำเพิ่นก็ยังหลายอยู่นี่ เอาปลาลงแล้วบ่เอ้ยนี่นะ
จี้ลงแล้วฮะ
ปล่อยจี้ ปล่อยจักถุง
จี้ลงสองถุงแล้ว
เดี๋ยวว่าจะปล่อยปลานะ ดูดเอาปลาค่อใหญ่โลด
ปลาใหญ่นี่กินบ่ละจ๊ะ
อันนี้กะเพิ่นพี่น้องเนี่ย กะป้านุ้ย ลกง่ายอยู่แล้ววะ แถวหม่องมันพงนะสิลกง่ายกว่า แถวน้ำมันก็สิบ่ง่ายปานใด เบิ่งพอดีจืดจะ ย่านมันปวด ยังมียัง พากันกินข้าวเช้าแล้วบ่นี่ อ้าว สูดำเบิ่งซ้ายเบิดสองเลยติ ผัวก็เบิ่งซ้าย เมียก็เบิ่งซ้าย
โอ้ย ดำปลูกว่าง
ปลูกเอาแหละ
เจ้าแล้วเจ้าไฮ่น่ะ
นั่นก็แล้วพายไฮ่เดียวนะ
มื้ออื่นได้ดำไหมจ๊ะ
อื่นดำพายเทิงขึ้นมา เออ พายอันนั้นเด้ พายลุ่มลงไปนะ ไปกับพายนั้น
กล้าหลายบ่
กล้ายังอยู่ 70 ผู้ประจักษ์ เบิดประมาณครึ่งหนึ่งนะวานนี่
อ๋อ
กล้า 180 ปลายมัด เบิดประมาณครึ่งหนึ่งแหละ หรือว่า 70 แล้วยังเก่งก็ได้ หากยังอยู่ดอก 60-70 มัด
ได้อีกพายหนึ่ง
ได้อีกพายหนึ่งอยู่
กินข้าว
คนน้อย สบายดีพี่น้องเอ้ย เอาหลาน เอาหลาน
ลุงนุ้ย ลุงนุ้ยบ่ได้ดำนา ลุงนุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย ดำนาบ่ได้แล้ววะ แล้วก้มยากพี่น้องเอ้ย คนอ้วนเนาะ
ปวดเข่าปวดหยัง
ปวดนี่แหละ บางปีก่อนนะเพิ่นยังเกี่ยวข้าวนะ เกี่ยวสบายได้พี่น้องเอ้ย ปีก่อนๆนะเนาะ อีกบาง 2 ปีก่อนนะเนาะ
เออ ยังได้อยู่
ปีแล้วมันบ่แม่นพี่น้อง ปีก่อนหั่น เพิ่นยังเกี่ยวข้าวสบายอยู่ได้
หัวเข่า
ปีนี้บ่ได้เกี่ยวแล้ว บ่ได้ดำแล้วเพิ่นว่า
ได้ดำนาได้จักไฮ่แล้ว
พายหนึ่งวานนี่ มื้อนี้ก็บ่ได้ดำเลยเด้ อื่นพุ้นแหละดำอีก
ดูดดำบ่ให้มันได้
เออ ดูดวานนี่ดูดแน่ได้ ดูดคือไซโนนมันนั่นแหละ มันบ่หาบกันเด้ บ่ได้หลับบ่คนน้อยนะ
ยังได
โอ้
ยังบ่หลับอยู่เด้ เดี๋ยวนี้ แต่เก่าหลับเลยได้
หาวอยู่ได้เพิ่น ขี้ดื้อ โอ้ ตำนังน้ำหนึ่งใช่เนาะ ไปใช้ ไปใช้
แม่ม
แม่ม โอ้ หาแม่เพิ่น เอ้ย
แน่เลยเด้
เอ้ย โอ้ หน้าเต็มจุลูเด้พี่น้องบัดนี้นะ ลูกน้องแอนจี้ เออ เอ้ย ตาน้อย ลิ้นหมอกะลิบเขาแล้วเด่นนี่
เริ่มใหญ่แล้ว
หน้าเต็มจุลูเลย อ่ะนอน ลุงนุ้ยเป็นพ่อลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาหลาน เอา ภาษีหายอย่าบาดเนี่ย ฝนก็คือสิมาอยู่พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มอยู่
ครึ้มอยู่หลาย
เขาเจ้าว่าวันที่ 25 26 ว่าซั่นนะ ฝนสิมา มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้ว ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี